ตอนนี้น้องป.1 ไม่น่ารักนะป.1 เดี๋ยวอาจารย์ประจำชั้นป.1 ช่วยหักคะแนนป.1 ด้วยนะป.1 มีตะโกนด้วย 1 2 ป.1 นะใครยังคุยอยู่
大天好，今天我们要上一首中文歌，世上只有妈妈好，给各位妈妈的大家听。สวัสดีค่ะ วันนี้พวกเราจะมาร้องเพลงภาษาจีน บนโลกนี้จะหาใครดีกว่าคุณแม่ไม่ได้อีกแล้ว ให้คุณแม่ ฉิงชิงเชิญรับฟังได้เลยค่ะ 世上只有妈妈好，
บนโลกนี้จะหาใครดีกว่าคุณแม่ไม่ได้อีกแล้ว
有妈的孩子见怀抱。
ตัวเราเองนั้นรู้สึกเหมือนเป็นสิ่งล้ำค่าเมื่อมีท่าน
投进妈妈的怀抱。
ทุกครั้งที่โผเข้าหาอ้อมกอดอันอบอุ่นของคุณแม่
幸福享不了。
เป็นความสุขที่ไม่อาจบรรยาย
世上只有妈妈好。
บนโลกนี้จะหาใครดีกว่าคุณแม่ไม่ได้อีกแล้ว
没妈的孩子像根草。
ไม่มีคุณแม่อยู่เคียงข้าง เรานั้นเปรียบเสมือนต้นหญ้าน้อย
离开妈妈的怀抱，
วันใดที่ไร้อ้อมกอดของคุณแม่
幸福难以找。
ความสุขเหล่านั้นจะหาได้ที่ไหน
世上只有妈妈啊บนโลกใบนี้มีเพียงแม่เท่านั้นที่ดีเหมยโย่เทียนซิ่วเหมยโย่ตี้ไม่มีฟ้าก็ไม่มีผืนดินเหมยโย่หลินซิ่วเหมยโย่หวอ ไม่มีแม่ก็ไม่มีหนูเตี้ยเซี่ยหนินเก๋อหวอต้าไหลเต๋ออี้เซียอี้เซีย ขอบคุณแม่ที่นำมาซึ่งทุกสิ่งทุกอย่างแก่หนู
ขอเสียงปรบมือด้วยครับ
I love you, Mom. I love you so much, Mother. Hello, everyone. I'm happy to talk about mothers. Mothers are the best people in the world. We love our mothers so much. I'm glad that my mother's here and I love her so much.
Don't do that. She still loves me, this I know. Why? Because she tells me so. Sometimes Mom say, don't do that. Then I will say, kiss, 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 Mom. Sometimes Mom say, no, no, no. Sometimes Mom say, stop, stop, stop. She still loves me, this I know. Why? Because she tells me so. Sometimes Mom say, yes, yes, yes. Then I will say, you are the best.
เสียงปรบมือด้วยครับ